ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์พูดคุยกันให้กับพวกเราช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ซึ่งตัวเค้กอะค่ะมันจะเป็น butter cake นะคะแล้วเราก็ตัวเนื้อเค้กเราจะซอยเป็นตัวแอปเปิลเขียวค่ะแล้วก็ตัวแครอทแทนลงไปให้
อือฮึ อ๋
แทนมะละกอแทนมะละกอ
มันเป็น texture แทนมะละกอใช่ค่ะ
อ คือเป็นเหมือนส้มตำผลไม้
อ่า
ใช่ค่ะแล้วเราก็ตัวข้างบนนะคะที่เป็นกรุบๆอะค่ะจะเป็นกุ้งแห้ง crumble ค่ะ
ฮะ
ใช่ค่ะก็จะเอากุ้งแห้งไปปั่นกับตัวเนยกับตัวแป้งค่ะแล้วก็
กุ้งแห้งเหรอ
ค่ะ
ไปอบมันก็จะมีกลิ่นกุ้งแห้ง top ด้วยตัว
อันนี้คือเจ ลลี่อะไรคะ
butter cake เยลลี่มะเขือเทศกุหลาบค่ะมันก็จะมีกลิ่นของมะเขือเทศเราจะปั่นมะเขือเทศลงไปด้วยเลยค่ะ
สวยเด้อ อืม
แล้วเวลาทานก็บีบมะนาวด้วยนะคะเพราะว่ามันก็จะเพิ่มความเปรี้ยวความกลิ่นต่างๆก็จะออกเป็นรสชาติเหมือนตำไทยเป็น
อ๋อบีบมะนาว เห็นไหมฮะ
feel nutty nutty หน่อยเพราะว่าตัว butter cake ที่เราวางอะค่ะมันจะมีตัวราดเลมอนเอ่อวาดเป็นตัวน้ำปลาคาราเมลลงไปด้วย
อืม น้ำปลาคาราเมล
ใช่ค่ะแต่ไม่คาวนะคะลองทานได้ทานพร้อมกันทุก layer เนี่ยก็จะออกมาเป็นแบบตำไทยเลย
เนี่ยนะฮะฟับ
ทานพร้อมกันทุก layer
ทัดทุก layer
ใช่ค่ะ
ฟับนี่
คือตัวนี้มันเป็น mass ในตัวทวิตเตอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าก็สนใจแล้วก็โทรมาถามตลอดว่ามีไหมมีไหมอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงแรกๆเราก็ทำประมาณแค่สัปดาห์สองสัปดาห์
อืม
ส้มตำ
ทำไม
เฮ้ย คือกลิ่นมะนาวไทยหอมกุ้งมาถั่วมา
ใช่ ค่ะ
มันคือส้มตำ
ความสำคัญคือการนำรสชาติของตำไทยมาอยู่ในเค้กได้โดยที่มันรู้สึกว่ามันเข้ากับเค้กได้ด้วยอ่ะอันเนี้ยเจ๋งอันเนี้ยเจ๋งอันนี้ที่ผมชอบ
เฮ้ย เฮ้ยอร่อยเด้อ
ผมชอบเจลลี่มะเขือเทศอร่อยมากเลย
ตัวตัวเนื้อเค้กนุ่มมากนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
วันนี้เอาเค้กอะไรมามาให้เราชมบ้างฮะ
อันนี้ที่จะมีอีกตัวหนึ่งอะค่ะที่จะ mass mass เลยก็จะเป็นเค้กตะโก้ชีสเค้กค่ะ
หืม
จะเป็นตัวใช่ค่ะจะเป็นตัวมูสที่มันเป็นตัวข้าวโพดค่ะแล้วข้างบนก็จะเป็นตัวกะทิแล้วก็มีตัวเนื้อมะพร้าวด้วยค่ะ
ตะโก้ โอ้ น่าลอง
ตัวนี้ก็จะ mass
เดี๋ยวอันนี้ลองนะฮะอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ทำเพื่อรายการนี้โดยเฉพาะเลยค่ะคิดเมนูขึ้นมาใหม่ค่ะจะเป็นตัวแซลมอนชีสเค้กค่ะแล้วก็จะใส่
หืม
smoked salmon เป็นชิ้นๆลงไปด้วยเลยในตัวชีสเค้กแล้วก็จะมีตัวผักชีฝรั่งอยู่ด้วยค่ะผักชีลาวอะค่ะอยู่ด้วย top ด้วยตัวไข่ปลาแซลมอนแท้ด้วย
เอามาครับ
โอ้ชีสเค้กเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
จริงป่ะเนี่ย
เฮ้ยอร่อย
จริงป่ะเนี่ย
เด้งเขากินแล้วเหมือนเรากินครีมชีส
ใช่ค่ะ
กับ smoked salmon เลย
ใช่
เหมือนเป็นเขาเรียกว่าของว่าง
เฮ้ยมันมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างเป็นขนมหวานหรือเป็น
ใช่
appetizer
มันคือของว่างเลยพี่
อืม
กินได้ชิวๆเลยนะ
อันนี้อร่อยเพื่อนนี่ดีเลยอ่ะ
เฮ้ยรอดรอดดี
อุ้ยทำเพื่อรายการของเราเลยฮะ
ใช่ค่ะ
อื
ขอบคุณคร
มั
บเอาเอาตะโก้ดีกว่าครับ
เอ๊ะอาจารย์สีดำนั่นคืออะไรคะ
จานสีดำนี่จะเป็นคาโบนาร่าชีสเค้กค่ะ
ฮะ
แปลกอีกแล้ว
คาโบนาร่า
<laughs> ใช่ค่ะ
กับชีสเค้ก
สปาเกตตี้คาโบนาร่าเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะคือด้วยส่วนประกอบของคาโบนาร่าปกติก็จะเป็นไข่แดงชีสอยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
เราก็เลยจะทำเป็นตัวใส่ตัว เบคอนลงไปด้วย จะมีตัว texture ของเบคอน แล้วก็จะเป็นตัวของ
เบคอนอีกแล้วเหรอแม่
พริกไทยป่นลงไป
ทำไมฉันเจอเบคอนตลอด
อืม
อร่อย
เฮ้ย
<laughs>
อร่อย มันเป็นคาวอ่ะ
ใช่ค่ะเหมือนของเล่น
มันกินเป็นของว่าง
ค่ะ
อืม
เฮ้ย
มันอารมณ์เหมือนแบบหิวใช่ไหมหิวก็กินตอนนี้ระหว่างวันน่ะ
อืม อืมทำได้ลงตัวมากหอมเป็นเบคอนคาโบนาร่าความเป็นชีสชีสเค้กเขาเข้ามาทำให้มันกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นเฮ้ย
เค้กตะโก้คือที่สุด
เหรออืม
คือ layer ความนุ่มของมะพร้าวนี่คือมะพร้าวนะนะฮะ แล้วนี่คือเค้กนะฮะ แล้วพอมันไปเข้ากับข้าวโพด โอ้โหอร่อยเป็นบ้าเลยอ่ะ
อืม ดู layer
แล้วครีมข้างหน้าคือนุ่มมากคุณผู้ชมแล้วมันหอมมากดูสิเนี่ยแล้วกินกับข้าวโพด อืม
อืม
เอาตรงผมกินสองชิ้นได้เลยนะ คือมันอร่อยจริง